วันนี้ Little Amelie จะมาเย็บเสื้อโค้ทแบบที่เป็น full lining ให้ทุกคนดูกันนะคะ อันนี้ก็คือเราได้เย็บขั้นตอนการเย็บเสื้อตัวนอกนะคะ ประกอบแขน แล้วก็กำลังเย็บปกเสื้ออยู่นะคะ อันนี้เราเย็บปกเสื้อลงไปบนชิ้นเสื้อด้านนอกก่อนนะคะ จากนั้นก็อันนี้จะเป็นชิ้นซับในนะคะ เราก็จะเอาชิ้นนอกกับชิ้นในนะคะ มาประกบกันโดยหันผ้าด้านถูกเข้าหากันนะคะ แล้วก็เย็บแขนเสื้อก่อนนะคะ เย็บแค่เฉพาะตรงปลายแขนเสื้อนะคะ ให้ปลายแขนเสื้อมันติดกันใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็แบะตะเข็บออกนะคะ แล้วก็เย็บกดตะเข็บนะคะ ที่ชิ้นแขนเสื้อนะคะ ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเลย ต่อมานะคะ เราก็จะมาเย็บตะเข็บข้างกันนะคะ วิธีการเย็บตะเข็บข้างอันนี้นะคะ ก็คือเราจะพับตัวชิ้นเสื้อกับชิ้นแขนเสื้อเนี่ยลง แล้วก็ประกบตะเข็บนะคะ ของใครของมันแบบนี้ อันนี้เราเย็บมาตรงส่วนที่เป็นแขนเสื้อของซับในนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะต่อเชื่อมกันเหมือนเหมือนมันจับมือกันนะคะ แล้วก็มาที่แขนเสื้อของตัวด้านนอกนะคะ ก็จะเย็บต่อลงมาเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวสาบข้างนะคะ ก็เย็บลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือจะเย็บทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งแขนซ้ายแล้วก็แขนขวานะคะ อ่าก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะกางชิ้นเสื้อออกนะคะ แล้วก็ประกบแนวตะเข็บคอเสื้อนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะเย็บนะคะ ตั้งแต่สาบหน้าด้านบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เย็บต่อมาจนถึงแนวตะเข็บปกเสื้อนะคะ ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับว่าตัวปกเสื้อที่เราเย็บเอาไว้แล้วตอนแรกเลยอะค่ะ มันก็จะถูกประกบอยู่ด้านทั้งสองด้านนะคะ จากเสื้อชิ้นนอกกับชิ้นในนะคะ อันนี้ก็พอเย็บมาถึงด้านหน้าก็เย็บลงมาข้างหน้าของสาบหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็หยุด เพราะว่าตรงนี้มันจะไปต่อไม่ได้นะ มันจะติดแขนเสื้อ ต่อมาเราก็จะมาประกบด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเว้นช่องด้านล่างเอาไว้ห้าเซนสำหรับเอาไว้กลับผ้าค่ะ ก็จะเย็บยาวลงมาจากตะเข็บที่เราเย็บตอนแรกนะคะ ไล่ลงไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เว้นแค่ตรงกลางเอาไว้สำหรับกลับผ้า อันนี้ก็คือสาบหน้าเย็บต่อมาจากที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ ก็ใช้วิธีแบบขยับแขนเสื้อหลบไปนะคะ เพื่อให้เราเย็บต่อได้นะคะ จังหวะโค้งก็ค่อยๆขยับฝีเข็มไปนะคะ แล้วก็เย็บยาวลงมาจนถึงด้านล่างของเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็แบะตะเข็บออกด้วยตะเข็บข้าง ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเว้นไว้เห็นไหมคะ ก็เว้นไว้เลยปุ๊บห้าเซนนะคะ แล้วก็มาเย็บต่อ อันนี้ก็คือมาถึงจุดที่ เย็บ เริ่มแรกเอาไว้นะคะ ตอนที่เย็บคอเสื้อเนี่ยมันก็จะมาบรรจบกันแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ จัดการนะคะ กลับเอาด้านถูกออกมาใช้ที่กลับผ้าช่วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ ค่อยๆดันตะเข็บต่างๆนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดึงแขนเสื้อออกมานะคะ แบบนี้แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ ตอนรีดเนี่ยก็ให้ดูตามมุมต่างๆนะคะ ให้มุมมันออกมาสวยงามนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นแนวโค้งอย่างเงี้ยก็ให้ตะเข็บมันออกมาดีๆนะคะ แล้วเราก็จะมา เย็บกดตะเข็บรอบตัวเสื้อนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเย็บปิดช่องที่เรากลับผ้าเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้มุมโค้งก็ค่อยๆนะคะ ขยับทีละขยักแบบนี้ ก็เย็บวนจนรอบเลยค่ะ เริ่มเย็บตั้งแต่ตรงด้านหลังตรงคอเสื้อด้านหลังนะคะ แล้วก็เย็บวนไปรอบตัวเสื้อจนกระทั่งมาบรรจบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ จะมาเย็บตัวตะขอนะคะสำหรับ เกี่ยวด้านหน้าตัวเสื้อนะคะ แล้วก็เย็บกระดุมตกแต่งเพื่อความสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะทุกคน